นี่เลยครับ เข้าเข้าออกออกครับผม นี่ตั้งล่อไว้ มันก็มาเข้าแล้วครับผม สองลังติดกันเลย ลังนู้นก็เข้าแล้วครับ ลังนี้ก็เข้าแล้วครับ ถ่ายลง YouTube หน่อยครับ คลิปแรกเลย ขอเพื่อนๆติดตามหน่อยครับ กดติดตามด้วยนะครับ เราจะมีคลิปใหม่ๆ จะลงให้ดูอีกทีครับผม สวัสดีครับ